บันทึกไทยเบฟหน้านี้คือบันทึกแห่งแรงบันดาลใจ จากโครงการเฉลิมพระเกียรติไทยประจัน ในปัจจุบันทรัพยากรป่าไม้ได้ถูกบุกรุกทำลายลงเป็นจำนวนมาก ทำให้ความสมดุลทางธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเปลี่ยนแปลงไป ส่งผลกระทบต่อสัตว์ป่าและพันธุ์พืชที่ใกล้จะสูญพันธุ์
องค์ท่านได้เสด็จมาเนี่ยโอ้ประชาชนทั้งสองอำเภอ อำเภอปากท่ออำเภอบางคาได้มาเข้ารับเสด็จกันมากมาย และในวันนั้นก็จะมีประชาชนทั้งสองอำเภอ ได้ถวายป่าแห่งนี้ ให้กับองค์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ และก็ได้ ปฏิญาณตนว่าข้าพเจ้าจะไม่ทำลายป่า จะอนุรักษ์ป่า
ด้วยน้ำพระเมตตาของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถที่ทรงห่วงใยในทรัพยากรธรรมชาติ ก่อเกิดอุทยานแห่งชาติเฉลิมพระเกียรติไทยประจัน พื้นที่แห่งการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสัตว์ป่า คืนความสมดุลกลับสู่ระบบนิเวศอีกครั้ง
อุทยานแห่งชาติเฉลิมพระเกียรติไทยประจันนี้เป็นพื้นที่เดิมดั้งเดิมคือพื้นที่โครงการเฉลิมพระเกียรติไทยประจันซึ่งจัดตั้งขึ้นเพื่อตามพระราชดำริของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ วัตถุประสงค์เพื่อการคุ้มครองสงวนและดูแลทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
โครงการเฉลิมพระเกียรติไทยประจันคืออีกหนึ่งโครงการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติที่สำคัญ แบบอย่างการพัฒนาฟื้นฟูสภาพผืนป่าให้คงอยู่คู่ผืนแผ่นดินไทยตราบนานเท่านาน ไทยเบฟขอบันทึก โครงการเฉลิมพระเกียรติไทยประจันเพื่อส่งต่อแรงบันดาลใจสู่สังคมไทย บริษัท Thaibeverage จำกัดมหาชน